ก็สวัสดีนะครับ ก็อันนี้เป็น คลิปนะครับ แนะนำชุดสำหรับฟาร์มป่าต้นสนนะสำหรับฟาร์มป่าใหญ่เนาะก็สำหรับ คลิปนี้ก็เป็นของร้านช็อป BK Farm เนาะก็มาดูนะครับ ชุดใหญ่ที่ใส่อยู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวก่อนดูก่อน แหวนไม้บวก2อยู่ไหน ใส่ก่อนให้ครบชุดก่อน ก็จะได้ประมาณตามนี้นะครับ ก็จะเป็นของ top นะครับ ก็เป็นแบบแหวนไม้บวก2 2วงเนาะ แล้วก็ จะเป็นถุงมือ อาจจะเป็นบวก9กับบวก8ก็ได้ของผมก็ใส่บวก9บวก9เนาะหรือจะเป็นบวก10กับบวก7ก็ได้ เพราะว่า คืออย่างน้อยขอใส่คู่หนึ่งให้มันบวก 17% ขึ้นไปมันก็คือจะเป็น max เนาะเป็น item สำหรับ item max เนาะ ก็ขวานก็จะเป็นตามนี้ก็ได้เนาะเป็นนี่ลบ10ก็ได้หรือจะเป็นลบ9ก็ได้ขวานธรรมดา แต่ว่าไอ้ขวานตัวเนี้ยต้องเป็นลบ8หรือไม่ก็ลบ7เท่านั้น เพราะว่ามันก็ต้องเป็น 17% เหมือนกันสองตัวนี้บวกกันต้องลบ energy ลง 17% มันถึงจะเป็นตามครบตามสูตรเนาะเนี่ย ก็ status ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็นี่ เนาะตีดอกละ 3.32 energy เนาะตามนี้ damage 10เนาะก็บวกไม้ 18% เนาะเดี๋ยวไปเลยไปลุยกันเลยป่าใหญ่ ตามมา ก็มาออกมาทางขวาเนาะป่านี้เนาะป่าต้นสนเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะลอง ตีก่อนเนาะแล้วก็จะแนะนำจุด ฟาร์มของเนาะจุด นะครับก็พอเข้ามาแล้วเนาะก็ตามนี้เลยนะตามที่ผมเดินเลยนะก็เดินมานี่เลยเนาะของผมก็จะตีได้10ต้นเนาะจะได้ไม้ตาละ70ท่อนเนาะเพราะมันได้ทั้ง item บวกไม้ แล้วก็ ลด damage เนาะ นี่นะครับมันจะมีเดินมาตรงนี้ก่อนเนาะมันจะมีกระรอกวิ่งแถวนี้เนาะถ้ากระรอกมัน drop เนาะเอาหนังกระรอกก็มานี่เลยนะครับเดินลงมานี่ ก็จะมีกระรอก drop อยู่แถวนี้อีกนะครับ อีกจุดหนึ่งนะเจอแล้วแล้วก็ ผมยังไม่ตีนะ ผมจะตีไม้ก่อนเนาะให้มันครบ100 energy ที่เขาให้มาก่อนเนาะก็เดี๋ยวที่เหลือผมค่อยมาเคลียร์ตามตูดเนาะก็ตามนี้นะเดี๋ยวผมจะบอกจุด drop นะครับ ก็มาตีตรงนี้ก่อนเราไม่ต้องตีหินเนาะเราเข้ามาเลยเราทะลุอ้อมหลังมาเลย อ้อมหลังมาคลิกที่ตรงโคนต้นไม้เลยเนาะแล้วก็มาตีต้นนี้ต่ออีก นี่ ก็3ทีเนาะ ต้นละ10 energy นะตีได้10ต้นเราก็ต้องพยายามประหยัด energy ไว้เนาะสำหรับฟาร์มไม่ทั่วป่าเนาะก็บริเวณนี้นะครับจะมีกล่องหีบสมบัติ drop อยู่เนาะก็เป็นบางตาเนาะก็ถ้าโชคดีก็จะเจอไอ้กล่องอย่างนี้เนาะกล่องเขียวก็ยัง drop ให้อยู่นะ นี่กล่องเขียวอย่างนี้นะครับเพื่อที่ผมมีอยู่2ใบเนาะ <coughs> ก็มา ปั๊บพอตรงนี้ปุ๊บดูเสร็จปุ๊บกลับขึ้นไป นี่นะครับ มันจะมีลูกสนอะ drop อยู่บริเวณเนี้ยต้นเนี้ย เนี่ยบริเวณเนี้ยน่าจะต้นนี้แหละ ถ้ามัน drop มันจะออกอยู่ทางนี้มุมนี้ทางขวา ของต้นเนาะ แล้วก็เดิมนี่เราพยายามนะครับ ประหยัด energy ให้ได้มากที่สุดเนาะเพื่อจะฟาร์มทั่วป่าเนาะเราก็ตีแค่หาทางที่มันออกง่ายๆเนาะไปง่ายตีไปเลยนะครับ3ต้นละไป นี่แล้วก็จะมีบริเวณนี้อีกที่จะ drop ลูกสนเนาะก็จะมีเนี่ยแหละด้านหน้าเนี่ยแถบด้านหน้าเนี่ย4ต้นเนี่ยจะมีดูดีๆ แล้วก็เดินมานี่ ก็จะมีกระรอกวิ่งอยู่ drop อยู่แถวนี้เนาะกระรอกอีกจุดหนึ่งแล้วก็จะมีเนี่ย1จุดที่ drop ลูกสนต้นนี้ก็ drop บริเวณนี้ก็ drop ตรงนี้ก็ drop นะครับ แล้วมันก็จะมีผลไม้ drop แถวๆนี้เนาะผลไม้ก็มี drop เหมือนกันเนาะผลไม้ <coughs> จุดนี้ โซนนี้ ก็เป็นโซนกระรอก drop ด้วยเนาะประมาณนี้ก็มาตรงนี้ก็จะเป็นในกองหินนี่ก็จะเป็นหีบเนาะก็เดินมานี่เลย นะมาตีตรงนี้เลย บัก บัก3ทีแตกเนาะก็ ชุดนี้ก็กับชุดเล็กก็เหมือนกันแต่ว่าชุดเล็กนี่จะมาฟาร์มป่านี้ไม่ได้เนาะเพราะว่าป่านี้ก็ต้องตี4ทีชุดเล็กก็ต้องเป็นฟาร์มหารังผึ้งกับดอกไม้เนาะ ป่านี้ก็แนะนำเฉพาะ ID หลักเนาะถ้าจะมาฟาร์มนะครับก็เดินมานี่เลยนี่ก็บริเวณนี้ก็ drop อีกเนาะ1จุด บริเวณนี้ก็ drop อีกนะ1จุดไปเราขึ้นไป ไปได้ไหมตีไปแล้วออกไปแล้วไปได้ ก็มานี่บางทีมันก็จะมีนี่นะนี่ลูกสน drop อยู่แถวนี้นี่ก็มี แล้วก็มีนี่อีกกระรอกนี่นะถ้าเจอก็จะเจอบริเวณนี้นี่นี่อยู่ตรงนี้อีกบนนี้อีกที นี่ จะหลบอยู่นี่เราต้องตีต้นนี้ออก นะครับ ก็ถ้ามีกระรอกเนาะ ก็จะวิ่งออกมาแอบ มุมนี้ เราก็จะตีไม้ไป เดี๋ยวกระรอกข้างบนมันค่อยกลับไปเก็บที่หลังเนาะเดี๋ยวตัดคลิปก่อนค่อยไปเก็บนะก็ นี่นะประมาณนี้ก็จะ drop มีแค่นี้เนาะ ก็นี่ดูนะครับ อันนี้ลูกสนจะเป็นอย่างนี้เนาะ อันนี้ลูกสนเนาะ มันก็จะสุ่มให้แหละบางทีกระรอกตรงกระรอกมันก็จะถือลูกสนด้วยเวลาจะไปตีนี่นะก็ได้ไม้ตาละ70เนาะ ก็ตามนี้นะครับ ก็ ราคาเนาะก็ติดต่อได้เลยนะครับ inbox เลยเนาะ